ສຸກສະບາຍດີພີ່ນ້ອງ ສະບາຍດີ FC ທຸກທ່ານ ພາຍໃນປະເທດ ຫຼືຕ່າງປະເທດ ຢູ່ດີມີແຮງທຸກທ່ານເດີພີ່ນ້ອງເດີ. ສະບາຍດີ FC ອາເຕແມ່ໃຫຍ່ຂຽວ ຢູ່ເຢັນເປັນສຸກ ສຸຂະພາບເຂັ້ມແຂງ ໝັ້ນຍືນຮຸ່ງເຮືອງທຸກໆທ່ານພີ່ນ້ອງເອີຍ. ມາພົບພໍ້ແມ່ໃຫຍ່ຂຽວ ອາເຕພໍ່ໃຫຍ່ໂຫບໍ່
ນັ່ງບໍ່
ຫຍອກພໍ່ໃຫຍ່ ຢາກກໍບໍ່ຢາ ເຊົາກໍບໍ່ເຊົາພີ່ນ້ອງເອີຍ. ມາເບິ່ງມາຊົມນຳກັນ.
ເມື່ອຍ ເມື່ອຍ ພໍ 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 ພໍ.
ເພິ່ນບໍ່ໄດ້ຍອມໄດ໋ພີ່ນ້ອງເອີຍ ພະເອກຊ່ອງນະ. ມາສະບາຍດີແມ່ລູກຫຼ້າ ສະບາຍດີແມ່ລູກຫຼ້າ. ພີ່ນ້ອງເອີຍ ໂອ້ໂຫ.
ເອົານີ້ບໍ່ ເອົານີ້ບໍ່
ຫຍອກກັບພໍ່ໃຫຍ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ມຶງຫ້າມຍອມພໍ່ໃຫຍ່ບໍ່ລູກ ຍອມພໍ່ໃຫຍ່ບໍ່?
ໂອ້ຍ ເມື່ອຍ.
ສະບາຍດີແມ່ລູກຫຼ້າ. ໂອ້ ມັນຊິທາງຕານະ ນັ້ນນະ ທາງຕາເດີແວ່ນແມ່ນະ.
ແວ່ນຕາ. ສະບາຍດີພີ່ນ້ອງ.
ເພິ່ນເອົາຫຼານພີ່ນ້ອງ ເອົາຫຼານເພິ່ນເນາະ. ຢ່າດື້ລູກຫຼ້າ ຢ່າດື້ ຢ່າດື້.
ເດ
ໂອ້ຍ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ເບິ່ງດູ ມັນບໍ່ໄດ້ຢາໄດ້ເຊົາເດ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຫຍອກອ້ອແອ້ກັບພໍ່ໃຫຍ່ທີໜຶ່ງແລ້ວພີ່ນ້ອງເອີຍ. ພີ່ນ້ອງ
ປ້າມາດູ ດູໄປ ດູໄປແມ່.
ມາດູພີ່ນ້ອງເອີຍ ໂດດໃສ່ ໂດດໃສ່ເນາະ ຫຼານຊາຍກັບພໍ່ໃຫຍ່ເພິ່ນ ມັກຫຍອກກັບຫຍັງກັບພໍ່ໃຫຍ່ນະ.
ອີກໄໝ?
ເອົາບໍ່ບັດນີ້ ເອົາບໍ່ ເອົາບໍ່ບັດນີ້
ຂອບຄຸນ FC ອາເຕແມ່ໃຫຍ່ຂຽວເດີ ທີ່ກຳແຮງກຳລັງໃຈແຕ່ລະມື້ຕາວັນ ຢູ່ດີແຮງ ຢູ່ເຢັນເປັນສຸກທຸກທ່ານພີ່ນ້ອງເອີຍ. ໂອ້ຍ ຫົວສັກ ຫຼານສັກປານເດີ ໂອ້ເອຂະໜາດເລີຍ.
ໂອ້ ເມື່ອຍເດ້.
ພໍລູກ ພໍ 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 ຢ່າຫຍອກພໍ່ໃຫຍ່ລູກ ພໍແລ້ວ.
ໂອ້ຍ ຮ້ອນເດ້.
ເບິ່ງດູພີ່ນ້ອງເອີຍ ໂອ້ໂຫ ໂອ້ໂຫ ວຽນຢູ່ລະ ໂຄ້ງເນາະ. ບ່ອນນອນເພິ່ນນະໝຸ່ນບໍ່ນະ ບ່ອນນອນເພິ່ນນະ ບ່ອນນອນແມ່ໃຫຍ່ຄູນໝຸ່ນແທ້ໆ ລູກເອີຍ.
ພໍ ເມື່ອຍ.
ບ່ອນນອນແມ່ໃຫຍ່ຄູນໝຸ່ນແທ້ໆ ພໍ່ໃຫຍ່ເມື່ອຍ. ຢ່າຫຼິ້ນລູກ ຢ່າດື້ລູກຫຼ້າ ຢ່າດື້.
เหลื่อมหัวเหลื่อมตาลูกอย่าหลิ้นโคมนะลูกมามามาเอาเมียนลูกมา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 
ไปหากินน้ำก่อน โอ้ย นี่
พ่อไปไหน
หลาสิไปใส่บัดนี้ล่ะ
กินน้ำกินน้ำไปกินน้ำ
หาน่ะน้ำนะก็กินก็หาน่ะ
ฮ้อนมันฮ้อนนี่
นั่นอยู่ที่
มันฮ้อนก็
พ่อ นั่นดอก
ใส่
นี่ พ่อนี่
พอกินน้ำซะก่อนหาน่ะน้ำ
ไม่ทุกนี่บอก
หลาสิเฮ็ดหยังบัดนี้ลูก
เอ็ดทวน
เออ ของป้าลูกมาหลีน้ำซะลูก
รถเด้อ
แม่หลาไปใส่ลูกแม่หลาไปใส่
อีดาไปเฮ็ดงาน
คืนนี้บ่ได้อันพ่อแม่พี่น้องเอ้ยคืนนี้บ่ได้ให้น้ำมัน สาวโพนได้พี่น้องเอ้ยก็มื้อนี้สาวโพนโทรมาหาเพิ่น แล้วเว้ากับอันเอื้อยแลบ่ได้ให้ คืนนี้นะแม่ใหญ่เขียวนอนสะดวกสบายอยู่พี่น้องเอ้ยสองคืนน่ะแบบว่าไล่ให้ไล่ให้แล สิแม่นคิดฮอดกันแล้วละเมอเลยแล้วให้เลยพี่น้องเอ้ย หลาบ่ได้ขึ้นฮอดเอ้ยโพนบุญหลาบ่
อืม
แน่เศร้าขึ้นฮอดเลยพี่น้องเอ้ยบาดนี่ คงได้เว้าน้ำเอื้อยเด้เนาะคืนนี้เอื้อยโทรมา เฮ็ดหยังลูกบาดเนี้ย
ต่อรถไป
เบิ่งมันส่งมากันพี่น้องเอ้ยเพิ่นว่ารถไฟพี่
รถไป
รถไฟลาว
น้อง
รถไฟลาว
มาสังเกตเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อนี่เนาะ บนเพิ่นหกหรือเป็นพี่น้องเอ้ยแม่ใหญ่เก็บเคี้ยวนั่นเก็บคู่มือใส่ถังนี่นี่ใส่ถังนี่นี่นี่ ใส่ถังสีนี่ เก็บแล้วแล้วก็เพิ่นมาถอคือเก่าพี่น้องเอ้ยรถเพิ่นนั่นเป็นสิ้นเป็นสิ้นเป็นสิ้น
อันนี้มันยังหน่อย
เป็นมาลองตองแต่งอันนี้นั่น อยู่แถวเดินเฮือนน่ะก็หลายยายไปเบิดพี่น้องเอ้ยแถวหน้าเฮือนทั้งหลุมทั้งเทิง ขาดเป็นสิ้นไผสิ้นมันพี่น้องเอ้ย คันว่าใส่แก๊สเนาะเอาแก๊สมาใส่เธอก็จีกถิ่มเบิดพระเอกสองน่ะ ผู้ขาจึงเอาอัน ถังสีนี่มาใส่ให้ ตะกี้น่ะสองถังผู้ใดพี่น้องเอ้ยเพิ่นละเก็บไป เก็บไปลงหลุมลงล่างไปแล้วถิ่มไปนำแม่ใหญ่เขียวไปจูดถิ่มนำ กับปะนั่นก็บ่ได้อึดเพิ่นนั่นของเพิ่นน่ะ
เดี๋ยวไปทางใดให้เอา
ไปทางใดให้เอาทางนั้น ลาเห็นยังลูกหลาอันน่ะ ฮะ มาลูก
เอ็ดรถไป
เห็นรถไฟ รถไฟไผน่ะลูก
รถไปต่อต่อ
อ๋อ
รถไฟลาวจีน
รถไฟลาวจีนบ่อันน่ะบ่โอ้ยรถขี้ปูนน่ะแล้วอันนี้น่ะ
อืม
รถไฟลาวจีน
รถจีน
ทำไม <laughs> แล้วก็รถไฟเวียดนามลาวอีก
เอ็ดนู่นได้ไม่ได้
มาเบิ่งมาชมนำกันพี่น้องเอ้ยเพิ่นลิ้นเนาะ ลิ้นภาษาตามภาษาเด็กๆพี่น้องเอ้ย
แก่ไปแล้วแม่หัวมัน หัวมันแก่ไป
หาตัวนี้มากัน
เฮ็ดหัวมันนะแม่เฮ็ดถอควันมันนะ เฮ็ดถอควันมันแน่ หารถไฟ <laughs> ต่อทั้งลุม
ตัวตั้งต้น
เทิงมันก็สูงโพดเลย
บนอยู่บนนอนน่ะจน จักมันพับแล้วก็บ่แล้วพี่น้องเอ้ยมันนุ่งผงผุเอาอยู่พอ
ตัวตั้ง ตั้งนี้ ตัวตั้งคุณ ตัวตั้ง ตั้งกี
รถไฟสองสั้นเลย
เดือดปูดปูด
เป๊ก
ควนมัน เบงเบงเบง
<laughs>
เบงเบ
มาเบิ่งมาชมนำกันตามภาษา
ง
ไปตัวหัวมัน
เด็กพี่น้องเอ้ย
เบ
แล้ว
งเบง
ล่างมันบุไปซ้ำ
เบงเบง
รถไฟก็ไฟสูง
เบงเบง ก้นครับ โดดไป พี่ตาก้นครับโดดไป ก็คน ก้นคนตั้งนี่
อวยหน้ามาพี่นี่ติลูกเอ้ยขับรถไฟกับอวยหน้ามาให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งได้ชมเด้อลูก
บีบี
เอาไปแต่
เป็นจั่งใดเนาะสภาพอากาศทาง
หัวมันแล้วบัดนี้
ประเทศไทยเฮาเนาะอากาศมื้อนี้อยู่บ้านแม่ใหญ่เขียวบรรยากาศน่ะอบอ้าวขนาดพี่น้องเอ้ยฮ้อน
ไปแต่หัวมันแล้ว
บีบี
3 วันแล้วพี่น้องเอ้ยฮ้อนมานี่ ทั้ง ขอนแก่นทั้งนนท์เนาะอุบลราชธานี ทั้งภูเก็ต
โนเต่า โนเต่าออกหน่อยบ
ทั้งู
นโนเต่า
สารคามเนาะบ้านลูกสาวเนาะ กรุงเทพมหานคร ต่างประเทศในประเทศ บรรยากาศบ้านแม่ใหญ่เขียวนี่ฮ้อนอบอ้าวขนาด ทางผมจักว่าอากาศดีๆบ่จักเนาะพี่น้องเนาะ
บูบู
อวยหน้ามาพี่แน่ลูกหล่ะ
ไปใส่บังคับเก่งหลาย
มาเด้อ
คิงมันออกแล้ว
ขี่มา
เราไปขี่
ขี่รถใจ
อยู่หันแล้ว
ปูนปูน
เบิ่งผสมพระเอกช้องหลิ้นพี่น้องเอ้ย ผู้เดียวเนาะ อยู่ผู้เดียวผัดอยู่พี่น้องเอ้ย ก็อยู่กับอีนั่นเพิ่นงานกันได้ อ้ายกับน้องเพิ่นน่ะ ตามภาษาเด็กๆ หั้นแหละ ไผก็อยากได้เนาะ ไผก็อยากเอาแต่ใจกัน เอาใจไผใจมันบ่ตีแหละ อยากหลิ้นหลายพี่น้องเอ้ย บ่ทันฮู้ความ อ้ายก็อยากหลิ้น น้องก็อยากหลิ้น
ตุ้ม
ตีกันปะทะกันอยู่เรื่อยๆ แหละ
ตุ้ม ตุ้ม รถไฟมันหักแด่
รถไฟละเอาดอกบ่
หักแล้ว หักแล้ว
สมมาพอควรแล้วพี่น้องเอ้ย มาฮอดนี่แม่ใหญ่เขียวสิโพสต์คลิปแม่ในก่อน ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องอาเตะแม่ใหญ่เขียวนี่เด้อพี่น้องเอ้ย เป็นกำลังใจสู้ๆ ต่อไปพี่น้องเอ้ย ผิดพลาดประการใดขอโทษขออภัยพี่น้องเอ้ย ท้ายสุดขออวยชัยให้พร คุณศรีพระรัตนตรัยแก้วทั้งสาม และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งโลก จงบันดลบันดาลปกปักรักษาครอบครัวพวกท่าน ให้อยู่ดีมีแฮง อยู่เย็นเป็นสุข สุขภาพเข้มแข็ง มั่นยืนรุ่งเรือง สาธุ บ๊ายบาย